ปืน AK-47 ถือเป็นหนึ่งในตำนานของโลกอาวุธที่มีประวัติยาวนานและมีการใช้งานไปทั่วโลกด้วยความทนทานราคาประหยัดและความสามารถในการใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อมแต่ในปี 2028 ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการพัฒนาปืน AK-47 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกระดับเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยที่สุดในเอเชีย หลังจากที่ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ด้านการป้องกันประเทศนักวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธได้ร่วมมือกันพัฒนาโครงการ K47 รุ่นใหม่ 2028 โดยยึดหลักการของปืนดั้งเดิมแต่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพเหนือกว่ามาตรฐานสากล เป้าหมายคือการสร้างปืนที่เบาแข็งแรงแม่นยำและทรงพลังเพื่อรองรับทั้งกองทัพบกหน่วยรบพิเศษและภารกิจเชิงยุทธวิธีต่างๆสิ่งที่ทำให้ AK47 รุ่น 2028 แตกต่างคือการใช้โลหะผสมคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมทำให้ตัวปืนมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นเดิมถึง 25% แต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุด ชิ้นส่วนภายในได้รับการเคลือบสารกันสนิมชนิดใหม่ทำให้สามารถใช้งานได้แม้ในสภาพอากาศรุนแรงเช่นฝนตกหนักความชื้นสูงหรือแม้แต่การแช่อยู่ในน้ำทะเล กระสุนที่ใช้กับปืน AK47 รุ่นใหม่ยังคงเป็นขนาด 7.62 มิลลิเมตร แต่ได้รับการออกแบบหัวกระสุนใหม่เพื่อเพิ่มความเร็วต้นกระสุนและระยะยิงให้ไกลกว่า 600 เมตร ระบบลำกล้องใหม่แบบ Smart Barrel Stabilizer ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การยิงต่อเนื่องแม่นยำขึ้นกว่าเดิมถึง 40% นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งกล้องเล็งดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับ AI วิเคราะห์ทิศทางลมและระยะทางได้ทันที นี่คือครั้งแรกที่ปืน AK-47 ของไทยติดตั้งระบบ Smart Gun Technology โดยมีชิปอัจฉริยะที่สามารถเก็บข้อมูลการยิงการบำรุงรักษาและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สื่อสารทางทหาร ทหารสามารถดูข้อมูลผ่าน smart glass หรืออุปกรณ์พกพาเพื่อวิเคราะห์ความพร้อมใช้งานของปืนและลดโอกาสการขัดลำกล้อง AK-47 รุ่น 2028 ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นป่าเขาทะเลทรายหรือเมืองใหญ่ด้วยความทนทานและพลังการยิงทำให้เหมาะกับทั้งภารกิจโจมตีและป้องกัน หน่วยรบพิเศษของไทยได้ทำการทดสอบและยืนยันว่าปืนรุ่นใหม่นี้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องแม้จะถูกลากผ่านโคลนหรือตกลงในน้ำโดยไม่ต้องทำความสะอาดมากนัก ในเอเชียหลายประเทศต่างแข่งขันพัฒนาอาวุธเบาแต่ AK-47 รุ่น 2028 ของไทยได้ก้าวนำเป็นหนึ่งก้าวเพราะมีการผสมผสานทั้งเทคโนโลยีการผลิตวัสดุล้ำสมัยและระบบดิจิทัลอัจฉริยะ หลายผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าปืนรุ่นนี้อาจกลายเป็น K47 ที่ทันสมัยที่สุดในโลกไม่ใช่แค่ในเอเชีย กองทัพไทยมีแผนที่จะนำ K47 รุ่นใหม่ 2028 เข้าประจำการในทุกกองกำลังหลักภายใน 3 ปีข้างหน้านอกจากนี้ยังเตรียมขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศเพื่อสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมอาวุธยุทโธปกรณ์ สิ่งนี้อาจกลายเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวสู่ผู้นำด้านเทคโนโลยีปืนเบาในภูมิภาคเอเชีย ปืน K47 รุ่นใหม่ 2028 ของไทย ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดปืนในตำนาน แต่คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ในวงการอาวุธด้วยพลังการยิงที่รุนแรงความแม่นยำสูงเทคโนโลยีดิจิตอลและการออกแบบที่ล้ำสมัยที่สุด นี่คือสัญลักษณ์ของพลังใหม่แห่งเอเชียที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถสร้างอาวุธที่ทัดเทียมระดับโลกได้อย่างแท้จริง